เพราะคุณทาวเข้มใส่ใจทุกขั้นตอนในการคัดสรรวัตถุดิบที่ส่งตรงมาจากแดนใต้นะน้องนะบวกกับน้ำกระทิที่ข้นสดๆแบบเข้มข้น ตั้งไฟเคี่ยวไฟอ่อนๆเพื่อไม่ให้กระทิแตกมันเพิ่มรสหอมด้วยใบเตยน้องนะใส่น้ำตาลให้หวานกำลังดีแล้วตัดด้วยเกลือเพื่อความเข็มขน้นเป็นอันเสร็จน้ำกระทิทูเรียนน้องนะแล้วท้ายมันค้างกันก็ต้องกินกับ ข้าวเหนียวมูลตักข้าวเหนียวมูลใส่ลงไปในจานแล้วก็ราดด้วยน้ำกระทิทุเรียนแบบราดแบบเลนเลนน้าหงนะแม่เฮ้ยแหม่แม่ทำแครดลิ้นแหลงกลางมาตั้งนานนะา้องนะาจานให้มันเลนเลนน้างนะให้มันได้แรงอ,อกนี้แม่เฮ้ยแหม่แม่น้างนะแล้วก็โรยด้วยถั่วเขียวฝาซีกอบหรือถั่วทองอบนะนหองน้าตก แต่งด้วยดอกกุ้ยไม้แบบกระจุกกระจิกเป็นอันเสร็จเข้าเหนียวทุเรียนคุณทาวเคม